เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ และนี่คือเกมเอ่อเอ่อ Realm of Valor นะครับ หรือว่า ROV นั่นเองนะฮะ ซึ่งเราจะมาเล่น เฮ้ย ได้ฟาร์มป่า ซึ่งแน่นอนฮะ ผมเพื่อได้เรียนฟาร์มป่าเราจะมาเล่นลิงกันนะครับ ตอนแรกก็คือแบบกะจะมาเล่นลิงนี่นะครับ เพราะว่าเราจะลิงไปส่งของนะครับ เพราะว่า skin เอ่ออะไรนะ skin ในที่มันเป็น skin เอ่อนักนักแว้นอะไม่ใช่นักแว้นดิ คนส่งของนั่นแหละฮะ ส่งของส่งก๋วยเตี๋ยวอย่างไม่รู้นะฮะ ราเมงหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ซึ่งชิบหายแล้ว ผมไม่เล่นเกมนี้นานมาก อยากรู้ว่ามันแบนตัวอะไรกันวะเนี่ยเฮ้ย ยังไงกันครับ ตอนนี้คือต้องบอกว่าเพื่อนจะกดแบนไม่ให้เราหรือไม่ครับ มาดูความโชคดีของเรานะครับ ถ้าไม่กดมาผมจะแบนทอนนะครับ เฮ้ยไม่แบนเดี๋ยวแบนติมี่แล้วกัน ไม่รู้จะแบนตัวอะไรครับ เพราะว่าผมไม่รู้จะแบนตัวอะไรเลยนะผู้ผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากเลยนะเจ๊ไหนจ๊ะ <laughs> ดูที่ตัวฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามข้ามฝั่งตรงข้ามก็คิดว่าน่าจะ เอ้ย อ้าว นึกว่าจะเป็นเหมือนผมนะฮะ ไม่รู้ตัวแบน มันคนเล่นนานจะจัด ส่วนผมนี่แทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ และนี่วันนี้เราจะมาเล่นลิงนะครับใน skin ชื่ออะไรนะ ชิบหายแล้ว ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรนะ ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> แกลกกว่า สุดยอด ยังไงครับตอนนี้ อะไร เพิ่มพิมพ์ว่า แกรกนะ แกรกจัดจัดแกรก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 อยู่ตรงข้ามแล้วเป็นเอลสูอเลสเตอร์ แล้วก็เซฟิสนะครับ เจ้าเซฟี่นะเซฟี่สนะครับ จะเลือกเป็นลิงครับผมใช่แล้วฮะ อุ้ย เลือกเป็น skin ส่งของมาให้เลยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับวันนี้เราจะมาส่งไม้นวดแป้ง ไม้เขาเรียกว่าไง ไม้สามหน้า ไม้สี่เหลี่ยม ไม้อะไรไม่รู้ฮะ นี่ผมแต่ผมจะเรียกเป็นไม้นวดแป้งนะฮะ ผมตั้งชื่อให้มันว่ามันคือไม้นวดแป้งนะฮะ ที่ลิง skin นี้มาถืออยู่ผมตั้งชื่อมันว่าไม้นวดแป้งนะฮะ เราจะไม้นวดแป้งไปส่งถึงทีมฝั่งตรงข้ามในบ่อกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะเข้าไปส่งในบ่อได้หรือไม่นะฮะ คิดว่าน่าจะโดนบ่อยิงตายก่อนนะ เฮ้ยโอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมนะครับมาอยู่กับลิงเจ้าไม้นวดแป้งของเราเนี่ย วันนี้เป็นวันสงกรานต์ยังวะเออนะครับเราวันนี้เราจะนี่ครับไม้นวดแป้งนะฮะทำให้รู้สึกหน่วงๆจังเลยผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานกันครับเนี่ย นะฮะทีมเราจะมีแกร็กไวโอเลตแอสเซนกาแล้วก็ลิงไม้นวดแป้งแล้วก็ทาร่าครับผม ทีมตรงข้ามมีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยอ่านนะครับตอนนี้เขาฟาร์มกันเอลสูเลสเตอร์เซฟิสซิลแล้วก็โตโร่นะฮะโอ้สุดยอดเลยวะ เราจะไปส่ง ไปส่งของกันนะฮะ มานวดแป้งไปนวดหน้าทีมฝั่งตรงข้ามกันเลยฮะ เราจะถือซะว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอลซู my god นี่มันสายรัดบับจะจัดไม่ได้กินไม่ได้กินนะ โคตรสุดเมื่อกี้มันจะรัดบับผม โอ้ยผมแบบรู้สึกไม่ชินกับกราฟิกระดับนี้นะปกตินี่เล่นแต่เกมอะไรวะ ช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเกมกราฟิกสวยๆเท่าไหร่ฮะอย่างที่เล่นล่าสุดก็น่าจะเป็น Call of Duty นะครับ อย่างบางเกมที่มันกราฟิกสวยๆอย่าง พี ยู บี จี พับ จี Player Battleground ผมก็แบบ เรียกว่าไง ก็ปรับภาพต่ำนะฮะเพราะว่าเครื่องมันร้อนนะ <laughs> เดี๋ยวเครื่องมันร้อน ปรับต่ำปุ๊บมันก็เลยแบบไม่ค่อยชินนะฮะ ไม่ค่อยชินกับภาพสวยๆเท่าไหร่นะครับ โคตรสุดยอดเลยอะภาพสวย มันแรงครับเนี่ย เราจะฟาร์มแล้วก็ ทุบหน้าฝั่งตรงข้ามกันเลยนะครับ นี่ไม้นวดแป้งนะฮะ เราไปส่งของกันนะครับ ว้าวเลนบนดูท่าจะมีการไฟโตกันเกิดขึ้นนะครับ ไฟโตเกิดแต่ผมรู้สึกเฮ้ยผมรู้สึกเสียงผมพูดในคออย่างนั้นผมเป็นอะไรวันนี้ผมจะพยายามไม่พูดในคอแล้วนะฮะ แต่คือแบบ มันแบบห้ามหัวใจไม่ให้รักเธอยังไงที่มันไม่ยอมเป็น เฮ้ยเหมือนเขาจะอยู่ในป่าหรือเปล่านะ อุ้ยเขาออกอันนี้อ่ะ ฆ่ามันซะเลยอ๋ออย่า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  โอ้ตายเลย โอเคฮะยังไงกันเนี่ย จะออกรองเท้าวิ่งเร็วครับเมื่อกี้ผมก็จะกดผิดนะจะไปออกรองเท้าแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปกดของโจมตีเฉยเลย โอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปฟาร์มกันต่อนะฮะสำหรับตัวลิงนี่แบบต้องบอกเลยว่า ต้องรอของนิดนึงนะฮะอย่าแบบห้าวไฟแบบผมเมื่อกี้นะฮะ อาจจะแบบเกิดการสูญเสียแบบฟรีๆเกิดขึ้นได้นะฮะ ความชำนาญส่วนบุคคลกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งดู เอฟ พี เอส สำหรับอ่ากันนี้มาพูดไว้เลยกันนะครับสำหรับ YouTube ที่มันดูแล้วไม่เป็น หกสิบ เอฟ พี เอส ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าน่าจะขึ้นอยู่กับโปรแกรมอัดนะฮะไอ้โปรแกรมตัดดิ โปรแกรมอัดอีหยังวะนะฮะ พอดูจาก เอฟ พี เอส เนี่ยครับ ขวาบนข้างๆรูป Wi-Fi เขียวๆสามขีด สี่ขีดวะ เออนั่นแหละฮะ ที่มันเป็นรูป Wi-Fi ครับ ข้างๆนี่ หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ นึกว่าแบบ นึกว่าตัดต่อ หกสิบ เอฟ พี เอส เองอย่างวะเนี่ย ถ้าตัดต่อแล้วเนี่ยวิดีโอตัดต่อฮะ ให้มันขึ้น หกสิบ เอฟ พี เอส ไม่ใช่ละ ก็คือมัน หกสิบ เอฟ พี เอส นะฮะ ซึ่งตัดออกมาก็อย่างที่เหมือนกับคลิป X-Shot นะครับ ถ้าใครเคยดูก็คือแบบ ในคลิปผมก็จะพูดว่า โอ้โห หกสิบ เอฟ พี เอส แต่จัดนะฮะ ก็คือแบบ ก็คือแบบยังไง พอตัดออกมาใน YouTube แบบมันไม่ หกสิบ เลยอะ มันแบบมัน สามสิบ นะฮะ เนี่ย พอมัน สามสิบ ปุ๊บผมก็แบบ โอ้ย อะไรวะเนี่ย แก้ แก้ต่างไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยมาพูดในคลิปอื่นๆเลยกันนะครับว่า อาจจะอยู่ที่โปรแกรมตัดด้วยนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ หกสิบ เอฟ พี เอส พระเจ็ดจัดนะฮะ ก็จะจะก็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 ต้องทำใจกันหน่อยนะฮะ ต้องดู สามสิบ กันไปก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไฟก็จะจะเลยปรับปรับปรับป้อมแตกเลย เออ ยังไงดี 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 ยังไงดีฮะ ยังไงดี ไม่กลับบ้าน ไม่กลับบ้านล่ะ ยังไงดีฮะ ยังไงดี โอ้ยจะหนีไปไหน เออ มันใจเพื่อนหลอกอ่ะ โอ้ เด็กไม่ดีเลย ไม่ได้เอ็ม ไม่ได้อิม ไม่ได้แอม จะพูดอะไรผมไปเนี่ย เมื่อกี้ถ้าผมมีแบบมีคลิกนะครับ ตรัมตรัมตรัมเลยอ่ะ เฮ้ย ยังสวยยังครับเนี่ยช็อตนี้ แต่ damage ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่า โตโร่ยังถึก เฮ้ยเฮ้ยยังไง ยังไง carry ดูเหมือนจะมาช่วยแต่โดน <laughs> แต่โดนแอสเซนกาสกัดเอาไว้ครับเมื่อกี้ เฮ้ย ยังเอาฮะเลนล่างก็คือแบบ ไม่แบบเฟดจัดเลยอะผมไม่อยากจะรู้ว่ามีทาร่ากับเซฟินในเกมด้วยซ้ำนะฮะ จนแบบพูดชื่อตั้งแต่ต้นเกมไปแล้วแต่คือลืมไปแล้วนะฮะ ถึงจะพูดไปตั้งต้นเกมนะ โอ้ย เพื่อมาเคลียร์กลางนะฮะ เราจะไม่ไป แย่งเลเวล เราจะฟาร์มของเรานะ แต่เพื่อนเดินปาดคีไปแล้วไปอะ เลเวลละหายเลยนะฮะ รู้สึกว่าเขาจะตี เก็บแท็บก่อนนะฮะ เฮ้ยผมจะกดซื้อของ ตีมังกรนะครับ มันจะวางแท็บไว้แถวไหนหรือเปล่า น่าจะวางแท็บ ปุ่มขวานี้นะครับ อ่ะดูทันไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปุ่มขวานี้นะฮะ ประมาณแถวๆนี้แล้วนะครับ น่าจะมีสักหนึ่งพุ่ม เฮ้ย เอพีตก <coughs> ลืมดูแบตเตอรี่ครับ เกี่ยวปะเนี่ย แบตเตอรี่ตั้ง ห้าสิบเลยนะ โอ้มันถึกฮะ เซฟิสนี่เป็นตัวที่รู้สึกว่าถ้าเลือดน้อยมันจะถึกขึ้นนะครับ เฮ้ย ผมรู้สึกปิง อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ อุ้ยหายฮะ หายไปเลย ไม่รู้ ไม่รู้ไปไหนแล้ว ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย เลนกลางเหมือนจะโดนฮะ เราต้องรีบไปกันแล้ว ช่วยโลกใบนี้ไว้นะ <coughs> เลนล่างฮะ เลนล่างว่ายังไงเลนล่าง เฮ้ย โดนลุมอย่างนี้ ไม่ดีแน่ ไปไหนหรือ ไปไหนหรือนะ เรียบร้อยฮะ สวยครับผม
ครับไม่เล่น
อ่าไม่เล่นครับไม่เล่น ผมตกใจนึกว่าใครพูดว่าผมไม่ได้เปิดลำโพงเนี่ย เสียงขึ้นมาเมื่อกี้นี่ถึงกับมองที่ลำโพงเลย My God ไม่ได้เปิดลำโพงหลอนเลย เพิ่งสังเกตนะว่าแกกดเสียง ไม่เล่นครับไม่เล่น อย่างเงี้ยครับเนี่ย พูดเอา แล้วก็จะฟาร์มกันต่อนะฮะ ฟาร์มหนึ่ง buff แล้วเราก็จะช่วยเพื่อนกันได้ครับผม ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ฟาร์ม buff กันเสร็จเรียบร้อยครับผม จะดัน creep กลางไว้ creep ดันป้อมไปฮะ แล้วเราก็จะไปช่วยเพื่อนครับผม ซึ่งเราโดดไม่ข้ามครับช็อตนี้อย่างสวยงาม ตายหนึ่งตัวครับผม และรู้สึกว่าป้อมจะไม่แตกครับ เพราะว่าผมโดดพลาดเมื่อกี้นะ แล้วก็โดดพลาดอีกรอบหนึ่งเลยฮะ โคตรสุดยอดเลยว่ะ หายครับผม เรียบร้อย แล้วเราก็จะดันป้อมต่อเลยนะฮะ ตึ้ม แบบนี้นะฮะ เรียบร้อยครับผม ตอนนี้เพื่อนก็จะดันป้อมไปนะครับ เราก็จะมาฟาร์ม มังกรเล็กกันก่อนนะฮะ ตัวเล็กตัวน้อยนะฮะ แต่ตัวใหญ่กว่าเราอีกนะ <laughs> มังกรเล็กที่ตัวที่ตัวใหญ่กว่าเรานะ ชิบหายชิบไม่ต่อยปะโถเอ้ย ต้องไปตีอะไรวะเนี่ย เอ้า พนิดว่าจะพนิดใส่บับแดงนะ <laughs> พลาดไปหน่อยนึง ไม่หน่อยแหละ เมื่อกี้โคตรเยอะเลย ดัน creep กันต่อครับ เพื่อให้ creep เป็นดันป้อมทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เราจะตี Dark Slayer ครับ เพื่อที่จะไป จบป้อมฝั่งตรงข้ามนะฮะ แล้วก็จะตี Dark ครับ เพื่อให้มีมังกรไปตีป้อมฝั่งตรงข้ามฮะ ก็จะสบายนิดนึงครับ เพราะไม่มี เพราะมันมี มันมีมังกรไปแทงให้ฮะ จะสบายหน่อย เฮ้ยเขามีนี่ เขามีตา ฟ้ามีตา เรียบร้อยครับผมหนึ่งตัว <coughs> เสียงแหบนิดนึงนะฮะขออภัยด้วยนะฮะ ขโมย buff เขาก่อนเลยฮะ สวยครับ อุ้ยเราลืมให้ไวโอเลตก่อนโทษที รอนตีนะฮะตอนนี้ เราจะขัดคีบเขานะครับ เพื่อไม่คีบเขาตีมังกรเรานะ แต่มังกรเราเลือดหายหายหายเร็ว โอ้ยผมตีผิดตัว โอ้ผมถอยก่อนเลยนะฮะตอนนี้ช็อตนี้ไม่คิดว่าผมจะไปตีไอซิลหรือไม่ก็เอลสูนะฮะแต่มันพลาดไปตีเซฟิตนะครับ ซึ่งมันยังถึกเลยฮะ ตัวโคตรจะถึกนะครับ ยังไงครับ เอ้ยเหมือนห้าวเหมือนห้าวเหมือนห้าวดอกเดียวหายเนาะ หมายถึงมันนะยิงผมดอกเดียวหาย เฮ้ยตายเลยนึกว่าคีบเข้าปะโถเอ้ย เอาเหมือนโดนล็อกแล้วก็ดูดไปครับ แล้วก็ต่อเนื่องต่อเนื่องแบบมากๆเลยฮะตอนนี้ยังไงครับเหลือเอลสูตรกันแต่ ไหวตายไปครับตอนนี้ไม่มีตัว damage ดันป้อมเลยฮะนอกจากทาร่านะครับตอนนี้ทาร่าดันป้อมมาอย่างรัว แล้วยังไงครับตอนนี้ถอยกันก่อนนะไม่ไหว อุ้ยทาร่าทาร่ามามากฮะ damage ยังเยอะเอา damage มาจากไหนวะเนี่ยโคตรงงเกาะสะท้อนปะไม่มีเกาะสะท้อนด้วยน่าจะเป็นเกาะไฟ แล้วก็ damage ไอ้ skill หมุนติ้วๆมันฮะมันก็แรงอยู่นะฮะ ใช่ว่าจะไม่แรงนะ ตีตรงบางตรงบางแพ้นะฮะเพราะว่ามันถึกกว่า <laughs> นะ จะรวมประมาณนี้เอ้ยชี้ไม่ตาย ปะโตเอ้ย อุ้ยเรียบร้อยฮะตายกันหมดปะน่ะเอ้ยยังเหลือทาร่าอยู่ฮะเราต้องรีบไปก่อนเหรอ ต้องรีบไปด่วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวทาร่าตายฟรีนะไม่เอา เรียบร้อยฮะเราก็จะล้วงแบบนี้นะครับป้อมตีเกือบตายฮะแล้วก็รีบถอยไปเติมเลือดนะฮะ แบบนี้เลยนะแบบนี้เลยนะ เราจะเติมเลือดกันก่อนนะครับ สวยครับสวยสวย เยี่ยมยอดนะฮะเติมเลือดกับชีพก่อนนะครับ มีดูดเลือดอยู่นะครับ เอาจบป้อมได้เลยนี่นาเรียบร้อยครับ <coughs> เอ้ยที่ผมเล่นมาทั้งเกมที่ผมลืมส่งเอ้ยผมผมลืมพูดส่งของหรือที่ไงผมลืมภารกิจผมได้ไงเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะเราไม้นวดแป้งไปส่งถึงหน้าบ้านให้แล้วนะครับ นวดหน้าฝั่งตรงข้ามกันแบบสะใจกันเลยทีเดียวนะครับอุ้ยเพิ่งส่งดาว แทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ <coughs> ซึ่งระดับนี้ผมว่าผมเล่นไม่ค่อยโหดนะครับเพราะว่ามันเพิ่งคอนสองดาวนะเอ้ยคอนหนึ่งถึงสองดาวเองนะครับก็ จะเล่นไม่ดียังไงขออภัยด้วยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อ่ามาเล่นเอ่อลิงส่งของให้ดูคร่าวๆนะฮะว่า มัน มันมันเป็นจังใดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม